สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนออกอากาศทาง FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกัน มอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยดำเนินรายการนะครับ สำหรับท่านที่มาจากไกลจากไกลเมืองไทยเมืองลางมาจากต่างประเทศถึงของเขตอาณาบริเวณภาคอีสานลูกหลานตำรวจตระเวนชายแดนขออนุญาตของคำนับยินดีต้อนรับด้วยความเต็มใจมาขามาขายมาอยู่กับขอให้ตลอดปลอดภัยนะแม่เด้อผู้อยู่ก็ดีใจผู้จากไปก็คืนฮอดรายการของเฮาแบ่งเป็น5ช่วงน้ำกัน1ภาพเก่าเล่าความหลัง2เสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่า3ตระเวนข่าวชาวตชด.4ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยและกะช่วงที่5นะครับ เห็ดอยู่เห็ดกินอย่าลืมช่วยกันกดติดตาม Facebook เสียงชายแดนแฟนเพจ รับฟังรายการของเราไปจนจบนะครับ และก็เพจของเราก็มีรายการใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรับสมัครนักเรียนนายสิบตำรวจปีนี้จะรับเยอะนะครับก็เข้ามารับข้อมูลเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆจากเสียงชายแดนแฟนเพจทางหน้า Facebook เราจัดให้นะขอรับ พันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีครับผม มาถึงช่วงแรกจากทางรายการผมหยิบภาพเก่าเล่าความหลัง จากจังหวัดอุบลราชธานีครับเรื่องราวความเป็นไปเป็นมา กะเล่าสู่กันฟังมาพอสมควรนะครับ มาถึงบทบาทของพระวอพระตาผู้สร้างเมือง ปี 2321 ครับหรือว่าจศ 1140 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็โปรดเกล้าให้สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชตอนนั้นก็ดำรงพระ อิสริยยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก และก็สมเด็จพระ บวรราชเจ้า มาถึง ยุคสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็คือปี 2325 ถึง 2411 นะครับการตั้งเมืองอุบลราชธานีและเมืองใกล้เคียงพ.ศ. 2325 เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานี พระปทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าเมืองอุบลราชธานีคนแรกพร้อมด้วยครอบครัวไพพล กะยังคงตั้งหลักปักแหล่งอยู่ที่เวียงดอนกอง แขวง เมืองนครจำปาสัก แต่ด้วยเหตุว่าพ.ศ. 2310 ที่กรุงศรีอยุธยาต้องพ่ายแพ้แก่พม่าเป็นต้นมาตลอดจนสมัยกรุงธนบุรี บ้านเมืองต้องตกอยู่ในสภาวะสงครามโดยตลอดทำให้ไพร่พลเมืองต้องได้รับความเดือดร้อนและก็หลบหนีภัยสงครามไปอาศัยอยู่ตามป่าเขากระจัดกระจายกันไปทั่ว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงมีพระราชประสงค์ที่จะให้ร่วมพล เพื่อ เป็นกำลังของประเทศ จึงมีพระบรมราชโองการให้เจ้าเมืองหรือบุคคลสำคัญในกลุ่มต่างๆออกไปเกลี้ยกล่อมผู้คนที่หลบหนีภัยสงครามที่ได้กระจายอยู่ตามป่าเขาได้มาร่วมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่ทรงพระราชดำริว่าหากเจ้าเมืองใดหรือบุคคลใดสามารถรวบรวมไพร่พลได้หลาย จนเมือง ที่ปกครองมีความมั่นคงขึ้นหรือสามารถนำครอบครัวไพร่พลไปตั้งเมืองเป็นปึกเป็นแผ่น มั่นคงได้ ก็สิได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมือง ซึ่งเจ้าเมืองก็สามารถเรียก เก็บทรัพย์ เศษส่วน แล้วก็ได้ไพร่พลไว้ใส่สอยมากขึ้น ดังนั้นแหละครับก็มีผู้รวบรวมไพร่พล ตั้งหลักปักแหล่งมั่นคงจนได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งเป็นเมือง และผู้รวบรวมได้ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นจำนวนมาก ดังที่ปรากฏในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งเมืองขึ้นใหม่กะเป็นจำนวนหลายเมืองคือกัน ด้วยเหตุดังกล่าวนี่แหละครับปีพ.ศ. 2329 พระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือว่าท้าวคำผง จึงได้พาครอบครัวไพร่พล จากเวียงดอนกองมาตั้งหลักปักแหล่งทำมาหากินอยู่ที่บริเวณห้วยจระแม่ปัจจุบันคือบริเวณบ้านท่าบ่อ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าต่อนะครับ มาถึงช่วงที่2จากทางรายการเสียงชายแดนข้อคิดสะกิดใจนำเรื่องราวต่างๆครับมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็น สิ่งหนึ่งที่ค่อยสะกิดค่อยเตือนใจเป็นข้อคิดและก็นำมาปรับปรุงพัฒนาชีวิตของเฮาให้ก้าวหน้าอีกต่อไปเป็นหัวใจหนึ่งจากทางรายการช่วงที่2นะครับข้อคิดสะกิดใจเสียงธรรมตำรวจป่า มื้อนี้ก็บอกว่าอุปสรรคคือปัญหาที่มีทางออก เอาจริงๆครับพอคนเรานี่มันผ่านชีวิตมาในระยะหนึ่งแล้ว มาได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่าการเติบโตเป็นผู้ใหญ่มันไม่ง่ายเหมือนที่เราคิดเมื่อตอนเป็นเด็กเลย ตอนเป็นเด็กหน่อยก็อยากเป็นผู้ใหญ่นี่แหละครับโอ้ยจะมันน่าไงแต่เนาะ เรื่องเล็กที่เรามองว่ามันรับมือง่าย มันกลับเป็นเรื่องใหญ่เมื่อต้องเจอกับตัวเอง โอ้เรื่องขี้ปะติ๋วแต่เมื่อกับตัวเองล่ะครับเจอกับตัวเองล่ะอ้าวมันไม่ใช่ปะติ๋วซะแล้วครับ มันแก้ปัญหาไม่ได้อุปสรรคมันเยอะ คำพูดที่ให้กำลังใจกันจะไม่ช่วยเราได้มาก ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงและก็เผชิญกับชีวิต อันนี้ก็ยอมรับความจริง ก็คือเราเข้าไปรู้เหตุรู้ผลนั่นแหละ การเผชิญนี้ก็คือการที่เรานำชีวิตของเราเนี่ย มาสู้กับปัญหา มาแก้ไขปัญหา โดยตัวของเราเองนะครับไม่ใช่ว่าไปยืมมือคนอื่นมาช่วยนะครับ คนอื่นก็คือคนอื่นเราก็คือเรา นี่แหละครับคำพูดให้กำลังใจก็อาจจะมีส่วนบ้างแต่น้อยถ้าเรายอมรับความจริงแล้วก็เข้าไปเผชิญกับปัญหาชีวิตมันก็จะผ่านไปได้ ชีวิตมันไม่ได้สวยงามเหมือนหนังในหนัง ดังในภาพยนตร์ดังในนวนิยาย แต่ก็ไม่ได้แย่เหมือนวันที่เราต้องร้องไห้ สิ่งที่เราสำคัญที่สุดเลยก็คือความคิดของเรานี่แหละ เราต้องสำคัญให้ได้นะครับความคิดของเรานี่ เมื่อเราเจอปัญหาแล้วเราเป็นคนที่คิดแง่ร้าย เราก็จะมัวแต่โทษโชคชะตาฟ้าลิขิตโทษไปซะหมด จนลืมที่จะเรียนรู้จากปัญหาที่ผ่านเข้ามา ในปัญหามันก็มีสติปัญญาอยู่นะครับ ถ้า เราเลือกที่จะมองในมุมอื่น เราก็จะพบว่ามันก็แค่ปัญหาที่มีทางออก แต่ต้องใช้เวลาไปกับมันเท่านั้น และเราเรียนรู้เมื่อผ่านมันมาได้ มันก็วนอยู่แถวนี้แหละครับ เราเลือกที่จะแก้ไขปัญหาเราเลือกที่จะสู้กับมันแล้วนะครับ มันก็มีทางออกไม่ใช่ว่ามันแก้ไม่ได้มันไม่มีทางออก มันมีครับมี มันมาได้มันก็ต้องไปได้ เติบโตในแบบที่เป็นเรานะครับดีที่สุด เลือกที่จะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่เกิดมาครั้งเดียวบนโลกนี้ อย่าปล่อยปละละเลยนะครับจงใช้ชีวิต ให้สมกับได้ชีวิตมาครั้งเดียวในโลกนี้นะครับ มาถึงเรื่องที่บอกว่าทรัพย์สินของมนุษย์ก็คือการคิดดี หากมนุษย์คิดดีแล้วก็ทำดีต่อกันไม่เบียดเบียนกัน ยืนอยู่บนความยุติธรรมมีคุณธรรมมีน้ำใจต่อกันสังคมโลกย่อมจะมีแต่ความสุข ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีสงครามสิ่งเหล่านี้ถือเป็นทรัพย์สินที่ใช้ไม่มีวันหมดนะครับทรัพย์สินของมนุษย์ก็คือการคิดดี มันไม่มีต้นทุนนะครับความคิดไม่มีต้นทุน ซึ่งทุกคุณก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง จากการเป็นคนดี คนดีคิดดีทำดีนะครับ เป็นมาตรฐานทางสังคมอยู่แล้ว คนเก่ง ก็ต้องมาที่คนดี คนดีก็ต้องคิดดีทำดี ให้คิดเสียว่านะครับทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของเราก็คือการคิดดีนะขอรับ มาถึงช่วงที่ 3 จากท่ารายการตระเวนข่าวชาวตชดพี่น้องชาวตชดนะครับจะพาไปเรียนรู้เรื่องของโควิดอย่างต่อเนื่อง เราก็อยู่ใกล้ชิดเขาก็อยู่ใกล้ชิดนะครับ ต่างคนก็ต่างไปมาหาสู่กัน เรียกง่ายๆว่าสังคมมนุษย์นะครับต้อง มีพี่มีน้องครูบาอาจารย์มีบริวารมีผู้คนอย่างมากมายผ่านเข้ามาในชีวิตในแต่ละวันฉะนั้นแล้วครับ ไม่ทราบว่าใครมีเชื้อบ้างเราต้องเรียนรู้กันทุกวัน วันนี้ก็บอกว่าเริ่มขาลงโควิด -19 รอบใหม่ แม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นแต่แนวโน้มทิศทางไปในทางที่ดีก็คือจะลดลงไปเรื่อยๆ อีกระยะหนึ่งก็น่าจะคุมสภาพได้ทั้งหมด ภาพรวมตอนนี้ กำลังเข้าสู่ช่วงที่เริ่มอยู่ตัวละ กำลังอยู่ในช่วงขาลง อย่างเช่นแหล่งมั่วสุมต่างๆตอนนี้ก็ถูกบล็อกไว้หมดละ ก็คิดว่า 14 กุมภาพันธ์ 2564 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ก็จะเป็นประกาศชัยชนะของเราอีกรอบหนึ่ง วันแห่งความรักของประเทศนี้เราจะประกาศ คนไทยชนะอีกแล้ว เราจะไม่กลับไปรอบที่ 3 อีกแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำให้ทุกอย่าง อยู่ในระบบของการควบคุมให้ได้ สำหรับสถานการณ์โควิดประเทศไทย ดูแล้วอาจจะถึงสิ้นปีนี้ก็อาจจะยังไม่จบ เพราะประเทศอื่นอาจจะยังมีอยู่ แล้วเขาก็ไม่ได้คุมแบบเข้มเหมือนบ้านเรา ก็จะมีโอกาสแพร่เชื้อเข้ามา ทั้งหมดขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆเช่นว่า เรามียารักษา ใช้รักษาป้องกันหรือไม่หรือการฉีดวัคซีนจะฉีดให้ประชาชนได้มากขนาดไหน แต่ดูแล้ว น่าจะฉีดได้เยอะ ถ้าเรามี ยาพวกนี้นะครับถ้าเรามียา ก็จะคุมได้ดีมาก อย่างเช่นที่ขอนแก่นเนี่ยเขาก็ลงทุนนะครับ อย่างเช่นว่าที่จังหวัดอุดรนะครับทราบว่าเทศบาล นครอุดรก็ หาเงินจำนวนหนึ่งนะครับไปซื้อ วัคซีนโควิดนะครับมาฉีดให้ ประชาชนของเขาอยู่ในเขตเทศบาลนะครับก็ดีเหมือนกัน นี่แหละครับทุกอย่างมันก็ค่อยๆซาไป นายแพทย์อมร ลีลารัศมีนะครับ นายกแพทย์สมาคมแห่งประเทศไทยผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรแพทย์ประเทศไทย หนึ่งในทีมงานแพทย์อาวุโสที่เคยได้ให้ข้อมูลเสนอต่อนายกรัฐมนตรีซึ่งมีการแพร่ระบาดรอบแรก จึงทำให้ไทยเนี่ยฝ่ามรสุมออกมาได้ เรามาเจอรอบสองในครั้งนี้ก็เจ็บปวดใจเป็นที่สุดเลยนะครับ เนื่องจากมีหลักคิดอันเป็นมาตรฐานทางด้านการแพทย์เป็นเข็มชี้ทิศ จึงทำให้เริ่มต้นการแก้ไขปัญหา มันมีแพทเทิร์นที่ชัดเจน กอบกับบุคลากรทางด้านการแพทย์ทั้งระบบเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย ที่เสียสละร่วมมือกัน ร่วมใจกันก็ทำเป็นอย่างดีเลย เป็นทีมเวิร์กเลยนะครับ ที่มองข้ามไม่ได้ก็คือคนไทย ด้วยกันนี่ คือฟันเฟืองสำคัญในการปฏิบัติตามกฎกติกา อย่างไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องไปขัดขืนใจ แต่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แบบเป็นธรรมชาติเลยครับ ยิ่งมีประสบการณ์จากการเรียนรู้ มาจากของจริง จึงเป็นไปได้โดยอัตโนมัตินะครับว่า ปัญหาขุ่นเคือง อยู่ในระบบระเบียบต่างๆแต่เมื่อเข้าสู่การปฏิบัติแล้วการขอร้องแล้วคนไทยของเราทำได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือ คนไทยนะครับมีวินัย รับประกันว่ามีวินัยอย่างแน่นอน อยากจะเห็นคนไทยเก็บรักษาสิ่งดีนี้ไว้ เพราะเป็นเรื่องที่เกิดมาจากจิตใจที่เข้าใจความเป็นไทยความเป็นไปเป็นมาอย่างมีคุณค่า พลังที่บริสุทธิ์อย่างนี้สำหรับคนไทยมีอยู่ในจิตวิญญาณทุกคนอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่นำออกมาใช้ เพื่อสร้างสรรค์ประเทศให้ดำรงคงอยู่ เพราะนี่แหละคือสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศได้ดีที่สุด การจัดการความเลวร้ายที่ทำให้ประเทศไทยต้องตกอยู่ ชะตากรรมเดียวกัน อย่าคิดไปหวังพึ่งใครนะครับ มีแต่ต้องหันหน้ามา พึ่งกันและกันร่วมใจกันต่อสู้ให้ผ่านพ้นไป วิกฤตโควิดในครั้งนี้ขอบคุณครับ มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งนะครับก็มีข่าวน่ารักน่ารักจากพี่ๆทหารนะครับบางคนก็มองว่าปีนี้ไม่ได้จัดวันเด็กก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาสักนิดนึง เราก็ต้องเข้าใจเลยครับว่า เกิดสถานการณ์ในการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดอยู่ แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มาเอาใจลูกๆหลานๆนะครับมาเอาใจเด็กๆทหารจากค่ายสุรนารีก็ใจดี ขี่รถมอเตอร์ไซค์ในโครงการ Army Delivery ออกมาแจกขนม ออกมาแจกของเล่นถึงหน้าบ้าน เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆชาวโคราชในวันเด็กแห่งชาติปี 2564 แม้ว่าจะไม่มีการจัดกิจกรรมในวันเด็กทั่วประเทศ พันโทธนาคมเลื่อนทอง ผู้บังคับกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา นำเจ้าหน้าที่ทหารขี่รถจักรยานยนต์ในโครงการ Army Delivery ก็นำขนม ไอศครีมของเล่นตุ๊กตา รถตักดินของเล่นและก็โอ้เยอะแยะมากมายครับ บรรทุกใส่กล่องไปตามชุมชนครับ ชุมชนหลังวัด สุดจินดา อำเภอเมืองโคราชอย่างนี้นะครับเด็กๆก็มาเข้าแถว ในแต่ละครอบครัวนะครับมาขอรับ ของเล่นนะครับเนื่องในวันเด็กแห่งชาติเป็นที่สนุกสนานกันไปแต่ก็เว้นระยะห่างนะครับ ใส่ผ้า หน้ากาก อย่างดีเลยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้หลายชุมชนทำให้หลายหน่วยงานนะครับก็ได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กทำให้เด็กๆเหล่านี้ต้องอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กจึงได้มี ทหารนะครับนำสิ่งของ ไปแจกให้ถึงบ้านเลยทีเดียว เด็กไทยวิถีใหม่รวมใจสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม ขอบคุณมากครับนั่นคือเรื่องราวจากผู้ใหญ่ที่ใจดีในนามของพี่ๆทหาร มาช่วยงานในวันเด็กครับผม ในขณะที่บ้านเรานะครับอากาศหนาวเย็นแต่ที่ภาคใต้ฝนตกตามไปดูกันที่ภาคใต้กันหน่อยนะครับวันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้าง ผบ.เฉพาะกิจ ปัตตานี ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอยะรังพร้อมเร่งมอบถุงยังชีพขณะที่ผู้การภูมินำนักรบสีน้ำเงินจากหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ที่ 41 ลงพื้นที่ช่วยที่จังหวัดนราธิวาสมีการแจกจ่ายน้ำประปา น้ำดื่มนะครับ340 ครัวเรือนและคาดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายในไม่ช้า จากการลงพื้นที่ของผบ.เฉพาะกิจปัตตานีทราบว่าได้เกิดผลกระทบน้ำล้นเอ่อเข้าท่วมพื้นที่หลังจากเขื่อนบางลางจังหวัดยะลาทำการระบายน้ำออกจากสปริงเวย์ชั่วโมงละ2ล้านลูกบาศก์เมตร และก็ผ่านเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าวันละ12ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงของเขื่อน ซึ่งที่ผ่านมาก็มีฝนตกติดต่อกันอย่างต่อเนื่องจึงทำให้มี น้ำฝนสะสมเหนือเขื่อนนะครับไหลเข้าอ่างอย่างมาก ทำให้น้ำเต็มเลยนะครับ จึงได้กำชับให้สั่งการหน่วยในพื้นที่จัดกำลังพลพร้อม ยุทโธปกรณ์นะครับสนับสนุน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อย่างทันท่วงทีรวมถึงเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติหลังจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปบูรณะฟื้นฟูช่วยเหลือกันอีกต่อไป จากภาคใต้แล้วก็ขึ้นไปที่ภาคเหนือก็บอกว่านักพนันหนีตายฝั่งพม่าติดโควิด -19 ทั้ง 21 ราย ลักลอบข้ามแม่น้ำเมยจากฝั่งเมือง เมียวดี ก็มีทหารมีสาธารณสุขนะครับต้องนำรถบรรทุกรับตัวและก็ควบคุมอย่างมิดชิด นำส่งโรงพยาบาลแม่สอดนับเป็นล็อตที่ 3 นะครับ ที่หนีเข้ามายังประเทศแล้วก็ติดเชื้อ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นำมาเล่าให้กันฟังถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงจะ ต้องคุมเข้มตามแนวชายแดน อีกต่อไปแหละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายจากทางรายการเสียงชายแดน FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรนะครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพาพี่น้องสร้างงานสร้างอาชีพอีกต่อไป จากพี่น้องทางตชด.ด้วยครับเด้อนำข่าวดีมาบอกมากล่าว มื้อนี้ครับสิพาไปเลี้ยงหอยขมมื้อวานนี้พาไปเลี้ยงหอยเชอรี่ ไปดูผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับเล่าให้ฟังว่า เขาชื่อคุณชัยยะนะครับเริ่มแรกเดิมทีก็ทำมาค้าขายทำร้านอาหาร ต่อมาก็ได้มาขุดบ่อเลี้ยงปลาทำเป็นอาชีพเสริมว่าอย่างนั้น แต่ปลาที่นำมาเลี้ยงมันก็ไม่สามารถเติบโต แล้วก็จับขายได้เป็นที่สำเร็จเท่าไหร่ เลี้ยงปลาไม่ประสบผลสำเร็จนั่นเอง ในระหว่างนั้นนะครับ จากการสังเกตเห็นมันก็มีหอยขมขึ้นมา หอยขมที่อยู่ในบ่อมันกลับเจริญเติบโตได้ดี ก็จับมาประกอบอาหารแหละครับ ไปหางมหอยมา ได้หลายแจกพี่แจกน้องไป มันก็เกิดมองเห็นโอกาสถ้าเป็นอย่างนี้ครับปลามันไปไม่รอดเรามาเลี้ยงหอยขมดีไหม เกิดแนวคิดแหละครับ ก็ได้ไปศึกษาไปหาวิธีไปหาพันธุ์ไปซื้อจากพี่น้องไปซื้อจากตลาดมาเทลงไปมันจะกัดกันไหมมันจะกินกันไหมมันจะตายไหมมันกินอาหารอะไรนะครับเริ่มศึกษาหาความรู้แล้ว ก็ไปซื้อจากตลาดมาเยอะๆนี่แหละครับก็มาปล่อยลงในบ่อเพื่อให้หอยขมเจริญเติบโตตามธรรมชาติ การเลี้ยงหอยขมนี่ยากไหมง่ายไหม มันต้องจัดการอะไรไหม ในเรื่องของการเลี้ยงหอยขมให้ประสบความสำเร็จนั้น คุณชัยยะบอกว่าในช่วงแรกต้องหาซื้อหอยขมมาปล่อยลงในบ่อเสียก่อน ยังไม่ได้มีการจัดการอย่างจริงจังอะไรมากนัก โดยเฝ้าสังเกตการ อยู่เพียงอย่างเดียว ว่าหอยขมที่นำมาปล่อยภายในบ่อครับมันเจริญเติบโตและก็ขยายพันธุ์ได้ดีมากน้อยเพียงใด ผลปรากฏว่าหอยขม เจริญเติบโตได้ดีครับและก็ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติเป็นจำนวนมากครับ โดยบ่อที่ใช้เลี้ยงหอยขมก็เป็นบ่อดิน ขนาด 15-20 ไร่ความลึกอยู่ประมาณ 2 เมตร ใส่น้ำเลี้ยงในระดับที่เมตร 80 ภายในบ่อก็จะใส่ทางมะพร้าวและก็ยางรถเก่าล้อรถจักรยาน ลงไปครับเพื่อให้มันจับเพื่อให้หอยมันเกาะนะครับ น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำที่ได้จากชลประทาน หอยที่เราเลี้ยง จึงได้น้ำที่สะอาดและก็ไม่มีเรื่องของน้ำเสียน้ำเน่า น้ำก็มีตลอดปีครับทีนี้ โดยช่วงแรกหาซื้อหอยขมมาปล่อยลงในบ่อประมาณ100 กิโลกรัมได้ จากนั้นก็ปล่อยให้อยู่เองตามธรรมชาติ 5 เดือนครับ 5 เดือน หอยที่ปล่อยลงไปก็เริ่มขยายพันธุ์เป็นจำนวนมากสามารถจับขายได้ทุกวัน อาหารที่ใช้เลี้ยงมีไหมนะครับมีครับใช้รำนะครับโรยลงไปภายในบ่อเพื่อเป็นให้อาหาร โดยให้กิน อาหารเสริมอาทิตย์ละ1ครั้งครั้งละ20กิโลนะครับ ถ้าอัตราการขยายพันธุ์ของหอยขมมันมีมากก็จะเสริมรำเข้าไปอีก เสริมรำเข้าไป แต่โดยส่วนตัว มันใหญ่นะครับมันก็กินเปลืองเรื่องต้นทุนก็มากอีกเหมือนกัน เพราะภายในบ่อมันจะมีเศษซากพืช ซากสัตว์ ที่หอยขมก็สามารถกินได้นะครับหอยขมก็กินได้เลี้ยงตัวเองได้หากินเองได้ ซึ่งจากการที่เลี้ยงตลอดระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาหอยขมอยู่ในบ่อนะครับสามารถจับจำหน่ายได้ตลอดทั้งปีเลย นะครับนอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าในเรื่องของโรคนั้น ยังไม่เกิดปัญหาเลย จึงถือว่าเป็นสัตว์น้ำที่ค่อนข้างแข็งแรงและก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลี้ยงแบบธรรมชาติได้ตลอด นะครับจับขายได้วันละ100กิโลกรัมไปโอ้โห <laughs> ที่15ไร่นะครับแหม อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่นำมาบอกกล่าวเล่าแจ้งสำหรับใครมีที่มีทางอยู่ใกล้ชลประทานอยู่ใกล้น้ำก็ลองเลี้ยงหอยขมดูนะครับ ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวเรากินรักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ